สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลที่ในตอนนี้เรียกได้ว่ามีที่มีทางอยู่ในหัวใจของบรรดาเพื่อนๆหลายต่อหลายท่านกันเลยทีเดียวและเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวโรจน์ของเรานั่นเอง หลังจากในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเพื่อนๆก็น่าจะสังเกตเห็นได้ว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราพยายามที่จะผลักดันและให้โอกาสเขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแถมตัวของทางเอ็นกูโมฮาเองก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยผลงานที่สุดยอดในสนามจากการที่เขามีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง5ลูกจากการลงสนาม5นัดหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตูนัดละลูกกันเลยทีเดียวโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป3ลูกแล้วก็มีการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก2แอสซิสต์ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าในตอนนี้ตัวของทางเอ็นกูโมฮาเองนั้นเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่16ปีเท่านั้นแล้วกำลังจะอายุครบ17ปีในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าประทับใจมากที่สุดในการแข่งขันช่วงทัวร์ปรีซีซั่นของทีมเราในซัมเมอร์นี้แต่ในการแข่งขันเกมจริงที่เป็นทางการไม่ว่าจะเป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เราฟาดแข่งกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเวมบลีย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือในเกมนัดล่าสุดที่เราเพิ่งจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธในการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลซีซั่นใหม่ของพรีเมียร์ลีกเราก็เห็นตัวของทางเอ็นกูโมฮามีรายชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามมา แม้กระนั้นทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมายืนยันว่าการจะใช้งานเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียงเท่านี้เราอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปและค่อยๆให้เขาได้มีส่วนร่วมกับทีมขึ้นมาแบบทีละเล็กทีละน้อย ล่าสุดอีกหนึ่งคนที่ก็มีการออกมาการันตีคุณภาพของหนุ่มน้อยรายนี้ก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดกัปตันทีมของเราระหว่างที่เขาไปออกรายการ Men in Blazer เขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความรวดเร็วและในตอนนี้ก็เหมือนเพชรที่ยังไม่ได้รับการเจียระไนขึ้นมาแน่นอนว่าเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่16ปีเท่านั้นและกำลังจะอายุครบ17ปีในเร็วๆนี้ฟานไดกล่าว เราต้องการอยากจะเห็นเขาพัฒนาขึ้นมาและรักษาสภาพความฟิตของเขาให้ได้เขาจะได้เรียนรู้จากบรรดานักเตะที่ดีที่สุดและได้ลงเล่นในระดับที่สูงที่สุดด้วย ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาและเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรแห่งนี้ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อเปิดประเด็นบนเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองภายในทีมของเรากันไปแล้วเราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้เขาเคยถูกตัดชื่อออกจากทีมในการแข่งขันที่เดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียแล้วในตอนนั้นเราได้เห็นตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนมีการออกมายืนยันเลยว่าตัวของทางเคียซ่าน่าจะต้องย้ายออกจากทีมของเราไปเกือบจะ 100% เต็มจากการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของทางอาร์เนอร์สล็อตแม้ว่าเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นมันจะมีเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตตามเข้ามารบกวนเขาอยู่ด้วยก็ตามที ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเคียซ่าเองมีการออกมาประกาศจุดยืนของเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าเขาต้องการที่จะอยู่ลงเล่นกับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปแล้วก็จะไปสอดรับกับบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ก็มีการพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าเราเองจะได้เห็นตัวของทางเคียซ่ามีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ แต่แม้กระนั้นหากเรากลับไปดูสื่อของทางฝั่งประเทศอิตาลีอย่างทางมิลานนิวส์24ก็มีการตีข่าวออกมาอีกเช่นเดียวกันว่าอันที่จริงแล้วทางรอสโซเนลี่เองก็มีความพยายามในการจะติดต่อเข้ามาหาทางเอเย่นส่วนตัวของทางเคียซ่าเพื่อหวังที่จะผลักดันให้ตัวของเขาย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากทางมักซิมิเลียโน อัลเลกรีนายใหญ่คนใหม่ของพวกเขาชื่นชมในฝีเท้าของทางเคียซ่ามาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นอยู่กับทางม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสและมาลงเอยกับทางลิเวอร์พูลของเราดังกล่าว แม้กระนั้นก็ดูเหมือนว่าความพยายามของทางมิลานจะประสบความล้มเหลวไปแล้วอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เคียซ่าก็เพิ่งจะสวมบทเป็น super sub ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของเขาและเป็นผู้พังประตูให้ทีมของเรากลับมาขึ้นนำทางบอร์นมัธอีกครั้งก่อนที่จะคว้าชัยชนะมาได้แบบสุดสะใจแฟนบอล 4-2 ซึ่งก็ทำให้ในตอนนี้ตัวของทางเคียซ่าได้รับความไว้วางใจจากทางสล็อตมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการปิดตายโอกาสที่เขาจะย้ายกลับไปสู่ประเทศอิตาลีในช่วงตลาดรอบนี้ไปด้วยโดยปริยายนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวคราวนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับผู้เล่นในแนวรุกของเราเช่นเดียวกันแต่จะเป็นคนที่จากเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรานั่นเองซึ่งอย่างที่เพื่อนๆน่าจะรับทราบข่าวกันดีอยู่แล้วว่าตัวของทางโชตาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปนตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ทำให้เขาเสียชีวิตไปในที่เกิดเหตุพร้อมกับน้องชายของเขาอย่างทางอังเดรซิลวา แล้วในการแข่งขันนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกในเกมนัดล่าสุดที่เราเพิ่งจะลงสนามไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมามันก็มีภาพความน่าประทับใจมากมายที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศให้กับทางโชต้าดังกล่าว ไล่เลียงมาตั้งแต่การยืนไว้อาลัยให้กับเขาก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น หรือแม้กระทั่งตอนที่มันสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการเป่ายุติเกมการแข่งขันไปแล้ว เราก็ได้เห็นบรรดาแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ของเรา มีการโห่ร้องและก็มีการร้องเพลงให้กับตัวของทางโชต้าเล่นเอาแม้กระทั่งตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียว แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่านอกจากการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ที่เราทำกันให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ภายในสนามแล้ว มันยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีการทำให้กับตัวของทางโชต้าด้วย เมื่อหากเราเข้าไปดูในห้องแต่งตัวของสโมสรณเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่าเก้าอี้ที่เอาไว้นั่งพักของโชต้าที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนการลงสนามนั้น มันยังคงถูกปล่อยเอาไว้แบบนั้น และก็ยังมีชื่อของทางเดียโก้โชต้าติดอยู่เอาไว้ที่บริเวณดังกล่าว โดยไม่ได้ปล่อยให้มีใครเข้าไปใช้งานเก้าอี้ตัวนี้แทนที่เขาเลย ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาโดยทาง The Touchline เพจฟุตบอลชื่อดัง แล้วก็มีผู้เข้าไปเข้าชมแล้วมากกว่า 1 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะได้เห็นสื่อเจ้าอื่นๆของประเทศอังกฤษมีการหยิบฉวยไปรายงานต่อ ขณะเดียวกันทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วย ผมคิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์รู้สึกได้ว่ามันพิเศษขนาดไหนนะ เขาคงรู้สึกถึงอารมณ์ความรู้สึกของภรรยาของทางเดียโก้ที่ก็เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนามด้วย ครอบครัวของเขาก็ได้อยู่ที่นี่ ลูกๆของเขาก็เช่นเดียวกัน สล็อตกล่าว เราเองก็รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นนะ ความโศกเศร้ายังคงมีอยู่ ความรู้สึกเหล่านั้นอาจจะทำให้บางครั้งตัวของโมเองรู้สึกสะเทือนใจ และผมเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน แม้ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นที่ผมน้ำตาไหลออกมาก็ตามที นั่นทำให้บรรยากาศหลังเกมกับทางบอร์นมัธมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้ว เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ในตอนนี้ทีมของเราก็มีความพยายามอย่างหนักในการเดินหน้าล่าลายเซ็นของเขาอยู่ด้วย นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงทีมชาติสวีเดนของทางสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งหากเพื่อนๆจำกันได้ เมื่อก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางอลันเชียเรอร์ อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางฝั่งนิวคาสเซิลมีการออกมากระแนะกระแหนเลยว่า หลังจากที่เขาได้เห็นฟอร์มการเล่นของทางฮูโกเอเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคา 95 ล้านยูโร และเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มเทพในทันทีหลังจากลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการในสีเสื้อของลิเวอร์พูลไปแล้ว 2 นัด ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 3 ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงเองไป 2 ประตู และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 1 แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้ทางเชียร์เลอร์มีการบอกกล่าวเลยว่านี่แหละตัวของทางอิซัคหากย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลบางทีอาจจะเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองของเอกิติเก้ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามต่อประเด็นดังกล่าวข้างต้นเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งอดีตดาวเตะของทีมเราเองอย่างทางไมเคิลโอเว่นที่แฟนบอลหลายท่านไม่อยากจะนับว่าเขาเป็นนักเตะเก่าของเราด้วยซ้ำไปหลังจากนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เคยหักหลังทีมของเราและทิ้งสโมสรไปกลางคัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาย้ายข้ามฟากไปอยู่กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากไประหกระเหินกับหลายสโมสรแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ตัวของทางโอเว่นก็มีการออกมาพูดถึงกรณีของทางอีซัคที่เขาก็เชื่อว่าบางทีลิเวอร์พูลอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้ามาแล้วด้วยซ้ำไปซึ่งความคิดเห็นนี้ก็จะไปสอดคล้องกับทางเชียร์เลอร์เพราะตัวของทางเอเกติเก้นั้นก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอยู่แล้วเว้นเสียแต่ว่าสล็อตจะวางแผนการใช้งานเขาในลักษณะอื่น สำหรับเอเกติเก้นั้นข้อถกเถียงมันไม่ใช่ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหรือไม่แต่มันอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลยังคงมีความจำเป็นจะต้องไปเซ็นสัญญากับทางอีซัคเข้ามาอีกหรือเปล่าต่างหากโอเว่นกล่าว หากมองในแง่ของฟุตบอลแล้วผู้เล่นทั้งสองคนนี้ควรจะเป็นผู้นำของคู่แข่งกันและกันในฐานะศูนย์หน้าเบอร์ 9 ของแต่ละทีมไม่ใช่การที่เราต้องมาเห็นพวกเขาแย่งเสื้อกันลงเล่นแบบนี้เว้นเสียแต่ว่าตัวของทางสล็อตนั้นอยากจะใช้งานอีซัคเป็นกองหน้า inside ทางฝั่งซ้าย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวโอกาสการได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อีซัคของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะในขณะที่ทางลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามเกมแรกของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าชัยชนะมาได้ 4-2 แม้รายละเอียดในเกมนั้นอาจจะค่อนข้างหัวใจวายกันเล็กน้อยก็ตามทีแต่ในอีกด้านหนึ่งสโมสรอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่พวกเขามีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนถิ่นวิลล่าปาร์คของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในสภาพที่ไม่มีตัวของทางอีซัคคอยยืนค้ำในแดนหน้าให้กับพวกเขาอีกแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมาก็คือแม้ทางแอสตันวิลล่าจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนจากการถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมแต่สุดท้ายทางนิวคาสเซิลของทางเอ็ดดี้ฮาวก็ไม่สามารถที่จะเจาะตาข่ายเข้าไปได้ทำได้เพียงแค่เสมอกลับออกมาแบบไร้สกอร์จนหลายคนบอกว่ามันเป็นการทิ้ง2คะแนนไปอย่างน่าเสียดายนั่นเอง นั่นทำให้ในตอนนี้ตามการรายงานข่าวของทางเครกโฮปนักข่าวสายนิวคาสเซิลคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าหากที่จริงแล้วถ้าพวกเขายังคงมีอีซักอยู่ป่านนี้นิวคาสเซิลก็คงจะคว้าชัยชนะไปได้แล้วและผู้บริหารของสโมสรก็โกรธกริ้วอย่างมากกับสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นสุดท้ายคนที่จะซวยก็คือตัวของทางอีซักเองเมื่อพวกเขาจะนำความโกรธเหล่านั้นมาใช้เป็นบทลงโทษกับตัวอีซักที่คาดว่าน่าจะเป็นการปรับเงินที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของทางนิวคาสเซิลกับการที่พวกเขาต้องปราชัยในเกมนี้โดยไม่อาจที่จะใช้งานตัวของทางอีซักได้ มันคือ 2 คะแนนที่เสียไปสำหรับทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะโฮปโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง มันไม่มีทางอื่นเลยที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาได้ เพราะในความเป็นจริงก็คือถ้าหากพวกเขามีทางอิซักอยู่ ก็คงจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้แล้ว แม้ว่าทางสโมสรจะเตรียมใช้ค่าตัวที่เป็นสถิติของพวกเขาตามมา แต่มันกลับไม่ได้รู้สึกว่านั่นจะเป็นการลงโทษที่เพียงพอเลย หากนำไปเปรียบเทียบกับการที่คุณจะสามารถคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกมาครองได้ จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของโฮปก็คงจะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่ายิ่งเราปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวไปเท่าใด คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดไม่ใช่ทางลิเวอร์พูลของเรา แต่มันคือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองนั่นแหละ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เช่นเดียวกัน หลังจากในตอนนี้มันเป็นการยื้อกันอยู่ระหว่างสองฝั่งกับทางนิวคาสเซิลและตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักเอง เราได้เห็นตัวของทางนักเตะมีการออกมาประกาศกร้าวเพื่อเป็นการขัดขืนทางสโมสรอย่างชัดแจ้งเลยว่า ต่อให้สุดท้ายแล้วพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลอย่างที่เจ้าตัวมีความตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ต้น เขาเองก็ยืนกรานว่าจะปฏิเสธการลงสนามให้กับทางนิวคาสเซิลไม่ว่าสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเส้นทางอาชีพของเขา อิซักถึงขั้นที่มีการย้ายออกจากบ้านของเขาที่นิวคาสเซิลไปแล้วด้วยซ้ำไป และมีการปล่อยเช่าบ้านหลังดังกล่าว ขณะที่ทางนิวคาสเซิลเองก็มีการตอบโต้ตัดชื่อของเขาออกจากการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไป เรียกได้ว่าสถานการณ์มันกำลังเข้าสู่ช่วงสุกงอมมากที่สุดขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับนั่นเอง ทว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาจากทาง Anfield Paper สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางอิซักจะมีการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง และเขาก็จะพยายามผลักดันการย้ายมาสู่ทีมลิเวอร์พูลของเราให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ โดยหมุดหมายสำคัญของเขาก็คืออยากจะย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราให้ทันเกมที่ทางลิเวอร์พูลจะมีอีกหนึ่งโปรแกรมสำคัญในการจะต้องกลับมาฟาดแข้งกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเกมนัดต่อไปนั่นเอง ซึ่งทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจะต้องยกพลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คของพวกเขาในวันที่ 25 สิงหาคมที่จะถึงนี้ และตัวของอิซักก็หวังว่าจะได้กลับไปเยือนที่รังเก่าของเขาในฐานะคู่แข่งเพื่อที่จะยิงประตูทางนิวคาสเซิลให้ได้ ข่าวด่วนในตอนนี้อเล็กซานเดอร์อิซักมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่เขาต้องการที่จะลงเล่นเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลในอีก 9 วันข้างหน้าแอนฟิลด์เปเปอร์ระบุโดยมีการอ้างอิงจากทางเครกโฮปมาอีกทอดหนึ่ง เมื่อเราได้เห็นการงัดข้อกันระหว่างทางนิวคาสเซิลกับตัวของทางอิซักกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูนักข่าวระดับ tier หนึ่งกันดีกว่าว่าเขามีการออกมาอัปเดตประเด็นนี้อย่างไรกัน หลังจากเมื่อคืนนี้เราได้เห็นตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวมีการออกมายอมรับเลยว่าในตอนนี้ทั้งตัวของเขาเองและประธานสโมสรรวมไปถึงทางเจ้าของสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียต่างก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าสถานการณ์นี้มันไม่ได้สร้างประโยชน์ใดๆเลยกับทางนิวคาสเซิลจึงทำให้พวกเขามีการเปิดประตูสำหรับดีลนี้ออกมาเป็นครั้งแรกแถมฮาวยังยอมรับไปอีกด้วยว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายมันอาจจะไปอยู่ที่ตัวของทางนักเตะเองที่อำนาจต่อรองดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจากสภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในทีมของพวกเขา ขณะที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็มีการยืนยันชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นการทุบสถิติใหม่ของเวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อขอซื้อตัวนักเตะในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า ล่าสุดเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางเดวิดออนสตีนเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ที่ก็มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันและมีการขีดเส้นใต้เลยว่าดีลนี้มันอาจจะจบลงก่อนวันที่ 25 สิงหาคมที่จะถึงนี้ซึ่งหมุดหมายดังกล่าวเพื่อนๆคุ้นๆกันไหมครับก็คือก่อนเกมที่เราจะเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลนั่นแหละซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวของทางอีซักต้องการที่จะลงสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเพื่อกลับมาเผชิญหน้ากับทางต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเอง บางทีเราอาจจะได้เห็นทางออกเกี่ยวกับเรื่องราวมหากาพย์ของทางอีซักเมื่อทั้งสองทีมมีการมาเผชิญหน้ากันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะลงสนามกันในวันที่ 25 สิงหาคม ออนสตีนระบุ ผมยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนนะแต่ก็อย่างที่เราได้เห็นกันมาแล้วว่าแน่นอนที่สุดตัวของทางอีซักเขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเรามาดูอีกหนึ่งประเด็นเมื่อไล่เลียงถึงโอกาสการประสบความสำเร็จในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีมของเราแล้วเราจะกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่ในตอนนี้มีโอกาสจะตบเท้าออกจากทีมของเราสวนทางกันไปบ้างแล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญในแนวรับของเราเสียด้วย นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเองหลังจากปัจจุบันเขาก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี 2026 ขณะเดียวกันหากเพื่อนๆติดตามข่าวสารมาโดยตลอดจะเห็นได้เลยว่าในช่วง 2 หรือ 3 วันที่ผ่านมานั้นเราได้เห็นสื่อของทางฝั่งประเทศสเปนมีการออกมาโหมข่าวหนักมากๆเลยว่าในตอนนี้ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพยายามเดินหน้าใส่เกียร์ 5 ไล่ล่าตัวของทางโคนาเต้อยู่ แต่แม้กระนั้นล่าสุดเราเห็นอีกหนึ่งรายงานข่าวออกมาคราวนี้มาจากทางเซมเปรบาซ่าอีกหนึ่งสื่อท้องถิ่นของประเทศสเปนเช่นเดียวกันกลับมีการออกมาชี้ชัดเลยว่านอกจากในรายของเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นแล้วทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาของกุนซือฮันซี่ฟลิกก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ลายเซ็นของทางโคนาเต้ไปครอบครองเหมือนกัน เมื่อทางผู้บริหารของพวกเขาก็มีการติดต่อในเบื้องต้นเข้ามาหารือกับทางเอเย่นส่วนตัวของทางนักเตะเพื่อสอบถามความรู้สึกนึกคิดของตัวโคนาเต้เองว่าภายในลึกๆข้างในแล้วเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับโอกาสในการจะได้ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดและพวกเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการแจ้งให้รับทราบถึงความสนใจจากทางฝั่งของบาร์เซโลนาด้วยแต่ที่น่าตกใจก็คือสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมานั้นตัวของทางโคนาเต้ก็ยินดีที่จะย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นูเหมือนกัน จากแหล่งข่าวของเรายักษ์ใหญ่จากคาตาลุญญาได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับคนใกล้ชิดของนักเตะแล้วเซมเปรบาซาระบุ ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างการพูดคุยและเจรจาในครั้งนี้ก็มีการเปิดเผยว่าโคนาเต้ไม่ได้ปิดกั้นไอเดียที่การที่เขาจะย้ายไปเป็นส่วนหนึ่งโปรเจกต์ของทางบาซ่าเลย อย่างไรก็ตามอย่างน้อยในตอนนี้สิ่งที่เขาให้ความสำคัญก็คือการบริหารจัดการสถานการณ์ปัจจุบันกับทางลิเวอร์พูลให้เรียบร้อยเสียก่อนเขาต้องการจะเข้าใจถึงบทบาทและความสำคัญของตัวเองกับสโมสรว่าทีมดังจากประเทศอังกฤษพร้อมที่จะมอบสัญญาตามที่เขาต้องการได้หรือไม่ในการโน้มน้าวจะให้เขาอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ